สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วิชาเตรียมความพร้อมค่ะ เด็กๆขาฟังและดูท่าทางของครูอิ๋วให้ดีนะ วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้น เรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกันนะคะแตกต่างกันไหมคะวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมนั่นเองนะคะ แต่มีอีกหนึ่งชนิดก็คือดาวดูค่ะคุณนำมาให้ดูด้วยนะคะมีเส้นโค้งมีเส้นตรงขึ้นไปนะคะกี่แฉกคะ5แฉกนั่นเองนะคะควบคุมมือได้แล้วก็จะกลายเป็นดาวทันทีเลยนะคะไม่เสียเวลาค่ะเด็กๆคะก่อนจะมาเข้าสู่ในหนังสือเรียนเด็กๆจ๋าลองยืนขึ้นมาแล้วทำท่าตามครูนะ เคลื่อนไหวประกอบที่ครูสั่งนะทำเป็นรูปสามเหลี่ยมทำยังไงดีคะจูมือขึ้นไปค่ะสามเหลี่ยมเป็นไหมคะ เป็นไหมคะสามเหลี่ยมเอาทำเร็วสามเหลี่ยมเอ็นไป สามเหลี่ยมเอ็นมาโอเคเก่งมากเลยค่ะเด็กๆจ๋าทำเป็นรูปวงกลมนิ้วชี้พิเศษค่ะวงกลมค่ะปุ๊บชนกันแล้วค่ะเส้นของครูชนแล้วอีกครั้งหนึ่งเส้นปุ๊บชนกันอีกแล้วค่ะ สุดท้ายค่ะสุดท้ายค่ะ สี่เหลี่ยมค่ะสี่เหลี่ยมปึ้ง เป็นสี่เหลี่ยมไหมคะเราต้องมีจินตนาการนะ ปึ้งโอเคขอบคุณค่ะเก่งมากๆเลยเราผ่อนคลายกันนะคะเด็กๆคะมาดูค่ะมาดูในหนังสือของเรานะคะหนังสือเตรียมความพร้อมเล่มเดิมเรายังไม่เปลี่ยนนะถ้าเปลี่ยนเมื่อไหร่ครูจะบอกทันทีเลยนะคะหน้าที่27ค่ะ27ค่ะเป็นรูปดาว5แฉกแบบนี้ควบคุมนิ้วมือให้ดีเชื่อมั่นเด็กๆทำได้ทำนะคะหน้านี้นะมาดูค่ะดูหน้าถัดไปเลยเราไปอย่างรวดเร็วนะลูกนะไม่เสียเวลาค่ะหน้าที่28ค่ะลูกค้าง่ายมากๆเลยดูในกระดานของครูก็มีให้ดูแล้วนะคะ ระบายสีภาพที่มันเหมือนกันกับข้างหน้า สีอะไรก็ได้ตามจินตนาการเลยดาวก็มาเจอดาววงกลมก็มาเจอวงกลมใช่ไหมคะใช่ไหมคะทำได้ง่ายมากๆเลยค่ะ มาดูหน้าถัดไปค่ะลูกค้าหน้าถัดไปนี้ขออนุญาตดูนะคะ รูปดาวใช่ไหมคะรูปวงกลม สามเหลี่ยมวงกลม สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วรูปสามเหลี่ยม อันนี้ของครูมาประกอบกันแล้ว กลายเป็นบ้านหลังหนึ่งมีต้นไม้มีดาวมีดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ แล้วก็มีตกแต่งบ้านให้สวยงามด้วยเส้นวงกลมด้วย เอาเส้นเหล่านี้มาประกอบกันกลายเป็นบ้านหลังหนึ่งน่ารักมากๆเลย นี่ถ้าครูใส่สีลงไปนะ สวยงามแน่ๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีเวลาแล้วเดี๋ยวค่อยมาระบายพร้อมเด็กๆนะคะ เด็กๆจะมาดูในหน้าที่ 29 ของลูกเลยนะคะ ขอคุยเป็นแบบนี้ มาดูค่ะ ของลูกเป็นแบบนี้นะคะ มีกล่องของขวัญด้วย มีหมวกด้วย มีอะไรคะ วิทยุใช่ไหม มีลูกโป่งวงกลมด้วย เห็นแล้วสอนแล้วนะคะ เรื่องเส้นแล้วก็เรื่องรูปทรงต่างๆ นี้เด็กๆเข้าใจแล้วค่ะ ลากเส้นง่ายๆ แล้วก็ทำอย่างไรคะให้มันสวยงาม ระบายสีถูกต้องแล้วค่ะ ลูกของครูเก่งแล้วสามารถทำได้ไปต่อเลยนะคะ ดูค่ะหมดหรือยังยังไม่หมดเลยนะคะ มีพี่หอยทาก กับพี่นอนบอกว่าช่วยเติมเต็มพี่หน่อยได้ไหมครูอิ๋วได้ค่ะได้เราช่วยหน่อยนะคะ ช่วยพี่เขาหน่อยค่ะมาดูค่ะ ดูพี่หอยทากไหนคะเติมเต็มกับอะไร จับจระเข้งับดินสอซะเดี๋ยวนี้เลยเราไปอย่างรวดเร็วนะ ไม่เร็วเกินไปนะคะลูกนะเพื่อไม่เสียเวลานะอ้าวพี่หอยทากนั่งนิ่งๆจ้า นิ่งๆค่ะพี่หอยทาก กูจะควบคุมนิ้วมือให้ดีเลย ไปแบบช้าๆเลยฝึกค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณใหญ่เลย ขอบคุณครูอิ๋วกับเด็กๆใหญ่เลย เด็กๆช่วยด้วยนะ เดี๋ยวค่ะ พี่หนอนบอกว่าขอพี่อีกตัวหนึ่งนะ ได้ไหมได้ค่ะ อ้าวได้ค่ะพี่หนอนนั่งนิ่งๆค่ะ กระดึบกระดึบไป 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 จึงกระดึบโอเคขอบคุณค่ะพี่หนอนขอบคุณใหญ่เลยได้ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้ บอกเด็กๆก่อนเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวครูไปทำให้นะคะ โอเคค่ะเด็กๆจ้าตะกี้ครูใช้เส้นใช่ไหมคะ วงไปเลยกระดึบกระดึบไปครูควบคุมนิ้วมือไปแบบช้าๆไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ของเด็กๆพี่งูค่ะ พี่งองูรออยู่นะ เด็กๆจ๋าอย่าลืมนะของเด็กๆนะ อยากทำไหมคะพี่งูรออยู่นะ ให้เด็กๆเติมเต็มพี่งูให้ด้วยตะกี้ครูเติมเต็มพี่หอยทากกับพี่หนอนแล้วหน้าที่เด็กๆเติมเต็มพี่งูให้ด้วยทำเสร็จแล้วนะคะ ลากเส้นตามรอยประอย่างเดียว ใครอยากระบายสีให้เขาสวยทำได้ค่ะ ใครไม่อยากระบายตอนนี้ไม่เป็นไรค่ะ แค่ลากเส้นพี่งูให้สมบูรณ์ได้ค่ะ มาดูค่ะ พี่กระต่าย หิวจังเลยมาร้องหาครูตั้งแต่เช้าแล้วครูบอกว่าโอเครอก่อนดูหน้าสิคะร้อนเหนื่อยมากเลย พี่กระต่ายรอก่อนค่ะ พาพี่ไปหาแครอทหน่อย ได้ค่ะถึงเวลาแล้วพี่กระต่ายใจเย็นนะ ครูรอเด็กๆอยู่เนี่ยค่ะ ว่าไปหาแครอทกับพี่กระต่าย พร้อมกันโอเคเด็กๆจ๋าหลายเส้นทางเหลือเกินนะครูมองไม่ชัดเลยว่าต้องไปทางไหนดีเนี่ย ถึงจะหาแครอทให้พี่กระต่ายกินได้นะคะ ร้อนมากเลยครูอิ๋วเหงื่อแตกแล้วจะเป็นลมแล้ว เด็กๆช่วยหน่อยได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันนะ ว่าไปทางไหนดี มามามาค่ะ พี่กระต่าย มาค่ะ ไปทางไหนดีนะ ไปหาแครอทโอเคค่ะ เราควบคุมนิ้วมือไปแบบช้าๆค่ะ เดินไปเดินไปเดินไป เลี้ยวลงมาปุ๊บเลี้ยวลงมาค่ะ เดินลงไปเดินลงไป ลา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  ว้าวเจอแล้วค่ะ พี่แครอทตั้ง6หัวเชียร์อิ่มหนำสำราญแน่นอนเลยค่ะ กินได้หลายวันคงจะไม่มากวนเราแล้วแหละนะคะพี่กระต่ายไม่กวนแล้วตอนนี้ถึงเวลาของเด็กๆแล้วนะคะ ให้เด็กๆทำอะไร ไปจับผีเสื้อด้วยปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช้เส้นเหมือนเมื่อตะกี้เลย เพราะว่าเราอะไรคะหัวใจเราคือควบคุมนิ้วมือของตัวเองให้ได้โดยใช้เส้นแค่นั้นเอง เด็กๆไปจับผีเสื้อมาให้ครูหน่อยนะ แล้วมาโชว์หน่อยนะว่าจับได้สวยงามแค่ไหนนะคะ รอชมนะ ยังไม่หมดค่ะ เอ๊ะ พี่สุนัข ตามหาแม่ให้หน่อย ได้ค่ะเด็กๆใจดีใช่ไหมคะ พาเขาไปหาแม่หน่อย และมีอาหารกินด้วยนะ ได้บุญด้วยนะคะ เขาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตานะ เด็กๆทำได้อยู่แล้วค่ะ การบ้านไม่เยอะหลายหน้าก็จริงนะคะ ไม่เยอะเลยนะคะ หน้าไหนบ้างนะเมื่อกี้ หน้าที่ 27 ถึงหน้าที่ 32 เลยทีเดียวนะคะ แค่ใช้เส้นเองนะคะ ระบายสีน้อยมากเลยค่ะเด็กๆค่ะทำนะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวเช่นเดิมไปแล้วค่ะ วิชาเตรียมความพร้อมสวัสดีค่ะ